แบงค์ วันนี้เราจะให้นายมาดูปลานะ <laughs> นี่ อันนี้ปลาสิงโต ปลาสิงโตปีกยาวน่ารักมากเลย มีเยอะแยะเลยนะเนี่ย มีตั้งหลายตัวเนี่ย นี่ สวยปะ ว่ายมาเร็วเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆนี่ ค่อยๆว่ายน่าแหละน่าแหละดูดูดู มันน่ารักเนาะ อุ้ยมันตกใจเมื่อกี้มีคนถ่ายรูปอ่ะ ไปเราไปดูตู้อื่นต่อดีกว่า ตู้นี้นะมีปลา พยาบาลปลาใบปอ ปลาวัวหางพัด นี่ สวยมากเลย แต่ว่ามันไม่ค่อยชัด <laughs> มือใหม่มือใหม่นะกันนะกัน มาทางนี้หน่อยสิเร็วอยากเห็นหน้าใกล้ๆ มา อยู่ไหนกันหมดนี่ โอ้ยมาแล้ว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 แล้วนี่ไปดูตู้อื่นต่อดีกว่ามันเบื่อเราละ <laughs> ตู้นี้ ก็มีปลากูปลานกแก้วสีเพิงปลานกขุนทองเกล็ดแดง แต่ว่าปลาอยู่ไหนกัน <laughs> หายอยู่นี่นี่นี่มาแล้วนี่น่ารักมากแต่ไม่รู้ว่าปลาอันไหนคือตัวไหนตัวไหน เขาเขียนชื่อไว้เราก็อ่านตามแบบนั้นแหละ <laughs> นู่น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 มันไม่ค่อยชัดเลยมันไม่มาใกล้เรามันกลัวเราดูสิ ไปที่อื่นต่อ มันเบื่อแล้วแหละ ตู้นี้นี่ มีปลา พยาบาลอีกแล้วปลากัง ปลาข้าวเม่าน้ำลึก แล้วก็ปลากระลังหน้างอนยังไงงอนยังไงอยู่ตรงไหนกันหมดเห็นจะมีเลย นี่นี่สวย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 ทั้งนั้นเลยนี่ ไว้มานี่เราใกล้ๆกันหน่อย รักกันรักกันแล้วก่อน มันแอบหมดเลยแอบแล้วแอบแล้วเบื่อ ไปทางนี้มันเบื่อแล้วแหละ นี่ เหมือนปลาทูเลยอ่ะ <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ปลาแชร์กับ ปลาสีขน โอ้ยตายละสงสัยอยากกินปลาทูมั้งเนี่ยมองเป็นปลาทู <laughs> ไปตู้อื่นต่อ อันนี้อุ้ยมันอุ้ยมีตะหางอ่ะหัวหายไปไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะไปแล้วอุ้ยไปแล้วไอ้มันวิ่งอุ้ยนี่ ปลาอะไรอะปลาดุก ที่เรากินกันแต่เขาไม่กินหรอกเพราะเขาสงสารมัน <laughs> เขาไม่ชอบกินปลาดุกนี่แต่ปลาดุกน่ารักนะเนี่ยดูดิมีหนวดด้วยฮะปลามีหนวดน่ากลัว ตกลงจะน่ารักหรือน่ากลัวดีอันนี้นี่ปลาผีเสื้อสีเงินสวยทั้งนั้นเลยเนาะดูสิ นี่แม้ถ้าของกินน่ะน่ารักกว่านี้อีกแบบนั้นเนี่ยดูดินี่อันนี้ปลาอะไรเนี่ย อะไรอะปลาอะไรก็ไม่รู้อะปลาวัวหนามคอก ดูแฮเห็นไหมน่ารักมากเลย ไปไหนนี่ตัวนี้พามายังก็ไม่รู้เดินแล้วก็ งงเดินวนไปแล้วก็วนมาอ่ะ สวยเปล่าสวยเนาะ น่ารักมากเลย เสียงดังมากเลยตอนนี้ต้องย้ายที่ย้ายที่ อ๋อค่อยๆเดิน นี่สวยมากเลยน่ารักจริงๆเลย ฮ่า อุ้ยไปแล้วมันหนีเราไปแล้วดู ไปดูหอยงวงช้างดีกว่า แอนมืดเลยมืดเลยนี่ไง เคยเห็นเปล่า ซูมซูมซูม น่ารักมากเลยอ่ะดูดิ เห็นปะอุ้ยมันอ้าปากมันอ้าปากแต่มองไม่ค่อยเห็นมากเห็นละเห็นละ ต้องใช้นี่ใช้ใจมองค่อยๆมองเห็นปะมันอ้าปาก นี่มันอ้าปากหรือเปล่า <laughs> เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ มาดูปลาไหล ปลาไหลเหมือนกันปลาไหลทะเล ใช่นี่อุ้ยมันอ้าปากไว้ด้วยมันจะเขมือบแบงค์เรา <laughs> นี่ นะ อ้าปากนี่อ้าปากเร็วๆมันน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ อยากเป็นคนที่ดูแลปลาจังเลย เขาคงจะสนุกน่าดูเลยเนี่ยนี่อันนี้ปลาไหลลาย ใช่ปะอ๋อใช่ถูกต้องนะครับดูดิ เดาเนี่ยมันมืดมันชอบแอบอยู่ในหลืบ นี่โดโดโด เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ มือกล้องไม่นิ่งเลย <laughs> นี่อันนี้ปลาอะไรอะดูมันทำดิดูมันทำ <laughs> มันอ้าปากมันคือปลาอะไรอะ ปลาอะไรอะปลา เหาฉลามเหรอ หรือเปล่า
ไม่เกลียดอ้วนก็อ้วน
อุ้ย ใครอ้วน <laughs> ไปว่าปลาอีกน้อง <laughs> เชื่อเลยไม่ดูนี่มันทักทายแบงค์แล้วไหนเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ ตกใจเลยวันนี้น้องมาเยอะมากเลยนะเนี่ย นี่ดู อึ๊บปลาอะไร ปักเป้าปักเป้า กินเป็นปะ <laughs> กินไม่ได้หรอก <laughs> พูดไปงั้นแหละ นี่ นี่เอาว่ายว่ายใหญ่ว่ายใหญ่ ดุกดิกดุกดิกน่ารักจริงๆเลย เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ นี่มาน้ำ มาน้ำมาน้ำดูตัวมันดิ มันแปลกมากเลย มันเหมือนมันไม่ค่อย มันใช้ว่ายังไงก็ไม่รู้เนาะ แปลกๆ ดูสิ นี่มันลอย มันใช้ในการลอยมั้งโอ้ย มันลอยหา นี่ นี่ มันลอยมาหาแล้ว น่ารักจังเลยอ่ะ ดูดิ ตัวเล็กก็เกี่ยวไว้ ดูข้างล่างนี่ มันเกาะเลย เห็นป้า มันเกาะติดกับต้นไม้เลยอ่ะ มันน่ารักจริงเลยเนาะ นี่ สวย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 มากเลย เดี๋ยวพาไปดูปลาตัวใหญ่มากเลย ใหญ่มากๆ ใหญ่ที่ใหญ่ที่ บ๊ายบาย เร็วมาเร็วไม่ทัน อยู่ไหน อยู่ไหน ไปทางนี้ ทางนี้ เอาเดินวนไปแล้ววนมา เอ๊ะตัวใหญ่มากเลยดูดิน่ารักอ่ะ ดูเห็นปะ โอ้ยนี่นี่นี่น่ารักมากเลยนะเนี่ย โอ้ เห็นปะ มันมีอยู่ตัวเดียวอะแล้วก็มีโขดหิน <laughs> เพราะว่าตัวอื่นไปไหนก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันอยู่ตรงนู้นมันไกลๆ แต่แบงค์คงมองไม่เห็นหรอก เพราะว่าภาพมันไม่ค่อยชัดมาก อ่ะ นี่ตัวเนี้ยแหละ มองไปตัวเดียวพอ ใหญ่มากเลยเห็นไหมมันอ้าปากอยู่ แล้วมันก็หุบปาก มันก็อ้าปากอีกแล้ว มันอยู่เฉยมากเลย ไม่รู้ว่ามันตายหรือเปล่าเนาะ มาเร็ว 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 อุ้ยจะหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว หนึ่งแค่หมดแล้ว